โย่สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ แคะลูกค้าประจำก็คือเฮียตี เมื่อวานหลังจากที่ผมแคะอากูเมืองทองไปแล้ว โอ้โหแบบ ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง คือเฮียตีเนี่ยก็แคะหูยากอยู่แล้ว พอเจออากูเมืองทองผม อากูม่วยนั่น แคะยากกว่าเฮียตีเยอะ นอกจากรูหูเล็กแล้วก็ยังเฉียงขึ้นไปอีกแต่เฮียตีถึงจะรูหูเล็ก แล้วก็อักเสบง่ายก็จริงแต่ว่า มันมองเห็นแก้วหู อันนั้นมองไม่เห็นแก้วหู แล้วด้านในที่ใกล้เลยตรงกลางไปขอบแก้วหูมันเป็นวงรี แต่เฮียตีไม่ได้เป็นมันก็เป็นท่อตรงๆ ที่ของเฮียตียากก็แค่ มันเจ็บง่ายเฉยๆ อ่า ตอนนี้ ของดูเหมือนของเฮียตีจะแน่นไปถึงด้านในเลยครับ อืม อ่า ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ มีอยู่สองอย่างก็คือจะคีบออกมาทีเดียวหรืออะไร ก็ผมจะใช้อันใหม่เนี่ยนะครับ ที่ผมไปซื้อมาอันนี้รู้สึก เอ๊ะ สองร้อยหรือสามร้อยกว่าบาทก็ไม่รู้ แต่ผมตับปรับแต่งแล้วนะครับ ให้มันเล็กลงแล้วก็จะสอดเข้ารูได้แล้วก็ใช้แรงน้อยลง ก็หนีบแล้วก็ขยับ ปัญหาของครีมตัวนี้ก็คือมุมกล้องมันโดนบัง ขยับขยับ หลุดไหมหลุดทีเดียวไหม ขยับขยับ โอเค อ่าโอเค โย่จบครับเห็นไหม ก็เป็นข้อดีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ แต่มือมันบังอ่ะจะไปหาซื้อยาวกว่านี้ก็ไม่รู้จะซื้อยังไง เดี๋ยวก็จะให้เฮียตีดูโล่งไปเลยใช่ไหม
อืม
ไม่มีอาการอักเสบแบบเก่า ทุกครั้งที่เราใช้น่ะเราจะใช้ตัวนี้นะครับ อีตัวเนี้ยเข้าไปถึงขอบแก้วหูได้แต่ตัวนี้อันตรายนะครับเพราะมันเรียวแหลมแล้วก็อีตรงเนี้ยพอถึงจุดตรงเนี้ย มันไปบังบังมุมบังแสงแล้วก็บังมุมกล้องด้วยมันก็เลยยากแต่ว่าผมก็พยายามทำให้มันเล็กลงแต่ว่าบีบก็ยังต้องบีบตรงนี้อยู่ แต่ออกแรงน้อยกว่าเดิมเดี๋ยววันหลังว่างแล้วผมจะ ทำวิธีที่ว่าแต่งไอ้เครื่องมือตรงนี้ยังไง เผื่อว่าช่างใหม่ที่อยากจะแต่งเครื่องมือและไปซื้อเครื่องมือตัวนี้ผมจะได้แนะนำได้ว่ามันจะต้องใช้ยังไงเทคนิคยังไงเพราะว่า ถ้าพูดถึงอันตรายแล้ว ตัวนี้อันตรายน้อยกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีความแหลมไม่มีความคมแต่อันเนี้ย แหลมมากเลยนะครับ ทิ่มไปนี่มันเหมือนเข็มเลยนะหัวเล็กนิดเดียวนะแต่คีบแน่นมาก ข้อควรระวังก็คือหัวมันแหลมเนี่ยครับแทงโดนเนื้อนี่เลือดไหลเลยนะครับ ดังนั้น ช่างใหม่ถ้าจะทำตรงนี้ต้องต้องต้องฝึกก่อนนะครับ ถ้าจะไปซื้อตัวนี้ใช้ก็ต้องคิดดีๆหรือไม่ก็ ถ้ากลัวมันก็ตัดปลายมันทิ้งอะครับ ถ้าตัดปลายทิ้งมันก็จะคีบได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างท่านไม่ได้มาทำ ถ่ายทีวีหรือว่าถ่ายเทปแบบผมเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องบังมุมกล้องแต่ของผมเนี่ย บางจังหวะมันก็บังมุมกล้องอันนี้ผมก็เลยต้องยอมรับว่า ต้องขอโทษแฟนๆด้วยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยบางหัวผมต้องใช้ตัวนี้เพราะว่า มัน มันง่าย ตอนนี้ก็คือเพราะบางหูเนี่ย ไอ้ขี้หูเขาเนี่ย มันแคะยากหรือเอาดึงออกยากก็ต้องใช้ตัวนี้เลยเพราะว่า อย่างเฮียตีนี่หัวหูเขาจะระบมง่ายผมก็เลยต้องใช้แล้วก็เฮียตีนี่ผมจะไม่ปั่นเยอะนะครับผมก็แค่ล้างเป็นพิธีแล้วก็ ซับความชื้นออก แต่ก็ดีอยู่อย่างนะครับน้ำยาละลายขี้หูพวกนี้ถึงจะตกค้างอยู่ในหูมันก็แค่ทำให้รำคาญอื้อๆ แต่ไม่ได้เป็นเชื้อราเหมือนน้ำปกตินะครับ แล้วมันก็จะดีอีกเรื่องนึงนะไอ้ที่มันมันๆแล้วอยู่ในหูอย่างเงี้ย มันทำให้ขี้หูเนี่ยมันไม่ไปติด ไอ้ตรงที่ไม่ควรติดมันก็จะละลายและไหลออกมาเอง ซึ่งผมก็บอกลูกค้าหลายคนแต่ลูกค้าบางคนก็บอกอยากให้เช็ดแห้งๆไปเลย ผมก็บอกได้ บางคนผมก็เช็ดแค่หมาดๆแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ เพราะว่ามันจะลดอาการระคายเคืองของเขาได้เวลาเขาไปปั่นหูเอง ก็มันแล้วแต่บางคนนะครับชอบยังไงแต่ผมนี่ก็คือจะทำเอาทำตามที่คุณลูกค้าบอกอย่างเดียว แต่ถ้าโดยส่วนตัวผมแล้วผมก็จะแนะนำเขาทุกคน ว่าควรทำยังไง ส่วนเพื่อนๆสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับเมมกันมา เมมกันเมมชื่นชมเมมยินดีอ๋ออย่าเมมด่านะครับ <laughs> ช่วยเมมช่วยแชร์หน่อยครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ตอนนี้ผมจะขยับจากเดือนละห้าเหรียญขึ้นมาเป็นเดือนละหกเหรียญแล้วครับดีใจจนน้ำตาเล็ดเลยขึ้นมาตั้งเหรียญหนึ่ง หลังจากที่ผมเสียเวลาโดนแบนไป แปดเดือน กับเสียเวลาที่กว่าจะหาเงินจาก YouTube ได้อีกเกือบปี โอ้โห ถือว่าผมเสียเวลาไปมาก แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ไอ้ช่องผมเนี่ยจะเริ่มประสบความสำเร็จจริงๆเมื่อไหร่ เพราะว่า มีแฟนกลุ่มเล็กมากๆเลยครับที่ที่ดูอยู่ และทุกวันนี้ที่ยังทำอยู่ก็เพราะว่ามันเป็นอาชีพผมหนึ่งได้อย่าง ผมก็สนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเวลาเอาขี้หูออก ให้ลูกค้าได้แล้วเวลาลูกค้าเนี่ยหายเจ็บหายปวดเนี่ยผมแฮปปี้มากเลยนะ ตอนนี้เฮียตีโล่งละสบายละ เดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกันต่อครับ เราก็มาข้างขวาของเฮียตีกันนะครับ เฮียตีนี่ที่ ตอนที่ดูแล้วผมเปิดอย่างนี้เสร็จแล้วก็เห็นก็คือ รูหูเฮียตีมีมีขี้หูอยู่สองช่วงนะครับ เดี๋ยวเอาช่วงแรกออกก่อน ช่วงนี้ก็เป็น ขี้หูที่อยู่ด้านนอก อืมใช่ไหม โอ้ก็แข็งเล็กน้อย อ้าวเปิดไม่ได้เอามาเอามา ก็ด้วยความแข็งต้องทำให้ผมต้องเปลี่ยน เครื่องมือนะครับ แซะแล้วมันไม่ขึ้นอ่าตัวนี้ก็แซะ แล้วงัด แซะแล้วงัด แซะแล้วก็งัด แซะแล้วก็งัดไปค่อยๆช้าๆครับ ผมไม่รีบ แล้วผมก็เอาครีมที่มันหนีบแน่นๆเนี่ยครับ ตัวนี้จะหนีบแน่นดีนะครับแล้วก็เหล็ก แต่จะพยายามไม่ให้มันบังมุมกล้อง ก็เป็นตัวใหม่ที่ซื้อมาก็ ทำงานได้ผลตั้งแต่ วันแรกที่ซื้อเลยครับส่วนอีกตัวหนึ่งยังไม่กล้าใช้นะครับเพราะว่า กำลังทดสอบอยู่กับหลอดผลปรากฏว่าพอใช้เข้าไป เคยลองจะใช้หูจริงแล้วผลปรากฏว่ามัน ผมจะใช้คำว่าอะไรอ่ะ มันบังมุมกล้องหนึ่ง แล้วก็บังแสงด้วยแล้วก็ความไม่ถนัดผมก็เลยต้องทดสอบ ด้วยการแคะกับหลอดอยู่ ผลปรากฏว่าหลอดมันขยับ ถ้าเป็น หูจริงๆนี่ก็คือเจ็บแน่นอนนะครับ ที่หลอดขยับก็เลยไม่ได้ใช้ แต่ก็ฝึกอยู่นะครับเพราะอุตส่าห์ซื้อมาตั้ง พันสี่ร้อย กว่าบาท ที่เป็นกรรไกรแบบที่คุณลูกค้าแฟนคลับคนหนึ่งบอก อืม อ่า อ่า ก็มันเหลืออีกชิ้นด้านในอีกครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งด้านนอกนี่ไม่มีปัญหาแล้วครึ่งในเนี่ยครับ โอ้ข้างในเป็นชิ้นบางมากเลยครับ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีเปิดเปิดหน้างานก่อน ถ้าเปิดหน้างานได้เนี่ยมันก็จะง่ายสำหรับผมครับ อ่าตอนนี้ผมจะใช้วิธีเปิดด้านหน้าเขา ได้ไหม อ๋อมันเป็นนิดเดียวไม่เป็นไรไม่ได้เป็นแผ่นแข็ง โอเคไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมจะลองเปิดด้านนี้อีกอันหนึ่งดูว่าใช่ไหม น่าจะใช่ครับ ใช่ไหม อ๋อเป็นขี้หูดูว่าจะใหญ่หรือเปล่า เพราะดูจากตรงนี้เหมือนไม่ใหญ่โอเคไม่มีปัญหาครับ ใช้อันนี้เลยดีกว่า แย่อันนี้เข้าไป ก็ โอ้ย อ่า โอเคออกมา <laughs> แย่ได้ครับแต่ว่ามันงัดแล้วมันไม่หลุด มันไม่ได้ชิ้นใหญ่อะไรนะครับ แต่ก็สร้างความลำบากให้ผมเพราะมันชิ้นไม่ใหญ่แต่ดันติดแน่นเนี่ย เอาตรงง่ายๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปแคะตรงนั้นแล้วเดี๋ยว ระบมไปจะไม่ได้แคะอันง่ายๆก็ส่วนง่ายๆก็ไหลออกมาแล้วอย่างคนนี้โอเค ก็เวลาแคะผมก็ต้องหามุมที่มองเห็นแล้วก็แสงเข้าไปได้ ก็หาได้มุมกล้องได้แล้ว ก็จะมอง ลอดไประหว่าง กล้องกับแสงไฟนะครับแล้วก็จะคีบ ผมก็จะทำการคีบโดยใช้ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็จะบีบตรงปลายอย่างเดียวเลยนะครับ ฝึกบีบมาเรียบร้อยแล้ว แต่มืออาจจะบังมุมกล้องนิดหนึ่ง โอ้ย บ้าเอ้ย ก็ ก็หนีบแล้วต้องปล่อยแล้วก็ดึงนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันขาดตอน อ่าจบครับ ออกมาแล้วครับต่อเนื่องโล่งเลยใช่ไหมเฮีย นั่นไง ตอนนี้ก็มาถึงอีอันที่ผมว่าครับที่ว่ามันเล็กๆและแน่นๆตอนนี้เราจะเราค่อยๆเขี่ยถ้ามันเขี่ยไม่ได้เดี๋ยวเราใช้น้ำยาล้างเอาดีกว่า เอาลูกค้าไม่เจ็บว่าก่อน
โจวิจาย่าอันดับที่สองนะครับจากอินโดนีเซีย ส่วนนั้นอยู่อันดับที่ห้า
<laughs> อะไรของมันวะเนี่ย จริงๆบริเวณนี้เฮียก็ไม่ได้ใช้คอตตอนบัดหรืออะไรไปปั่นมันนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่า บางครั้งมันก็หนาหนานะไอ้ตรงเนี้ยบางครั้งก็ บางๆแต่ก็แน่น
เป็นโจวิจาย่าจากอินโดนีเซีย
แต่เที่ยวเนี้ย ไม่รู้มันหนาหรือมันอะไรแต่ว่าเราเปิดหน้างานไม่ได้ อ่ะลองอีกทีอ่าเปิดหน้างานได้แล้วครับ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อันเล็กแล้วครับ เฮียไม่เจ็บนะ ไม่ไม่ใช่อันเล็กอ่ะไม่น่าเปิดหน้างานไม่ได้ อันใหญ่มากเลยครับ แต่หลังจากที่ผมไปแคะอากูเมืองทองแล้วอากูมวยเมืองทองแล้ว หูใครผมก็คงไม่กลัวแล้วครับ อ่า เพราะตราบใดที่ยังเห็นขี้หูเห็นแก้วหูนี่ผมไม่กลัวสักคนอ่ะ ไม่ต้องกลัวผลกระทบว่าจะดึงไปแล้วไปโดนแก้วหูก็เจ็บด้วยเพราะว่ามันเห็นแก้วหูไง พวกที่แคะยากก็คือพวกที่ไม่เห็นแก้วหู คนที่จะใช้ตรงนี้ต้องดูดีนะครับปลายตัวนี้มันแหลมและคมมากเลยนะครับ ถ้าทิ่มผิดนี่โดนเนื้อนี่เลือดไหลเลยนะครับ ฉะนั้นคนที่ซื้อมาใช้ต้องระวังนิดหนึ่ง
ทีมชาติกันในประเภทนี้ครับ ชายสองร้อยเมตรชาย
อ่าจบ ออกมาแล้วครับเนี่ยครับอยู่ด้านใน เดี๋ยวจะดูว่ามีชิ้นที่หลงเหลืออีกไหม เดี๋ยวขอส่งไปสำรวจก่อนนะ ถ้ามีชิ้นอีกเราก็จะค่อยๆเขี่ยออกมาอ๋อยังมีอีกชิ้นหนึ่งครับ ไอ้ย่า ไอ้บ้าแล้วมันชิ้นมัน เหนียวแน่นมากเลยครับ ผมคงต้องใช้ครีมคีบอีกทีหนึ่ง
มีภาพของการแข่งขัน ว่ายน้ำทีมปัจจุบันประเภทชายครับ
โอ้ไม่ได้เว้ย เปิดหน้างานอีกรอบนึงก่อน เอ้ยเอ้ย อ่าโอ้แก้วใกล้แก้วหูเกินไปละ เดี๋ยวก่อนนะครับเฮียไม่เจ็บนะเฮีย ตอนนี้ใกล้แก้วหูไปแล้วครับผมจะใช้อันนี้ดึงอันเนี้ยมันไม่มีแรงดึง เหมือนอันนี้นะครับแต่ อันนี้ถ้าเข้าไปเนี่ยถ้าทิ่มพลาดไปโดนแก้วหูนี่เลือดไหลเลยนะครับมันทะลุได้แต่อันเนี้ยผมจะใช้วิธีคีบแล้วก็ขยับขยับอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะโยกออกมาได้ เพราะว่าอันนี้ปลอดภัยกว่าเพราะว่ามุมกล้องก็เห็นแสงก็เห็น ก็ค่อยๆขยับครับ โอเค โอเค ไม่เจ็บนะเฮีย
อืม
โอเคหลุดหลุดละโอเค เฮ้ยนี่ไงที่ติดขอบแก้วหู ดูครับ ตรงนี้ที่ติดขอบแก้วหูนะครับแล้วผมเว้นไว้อยู่แค่สามมิล จังหวะผมดีมากนั่นหมายถึงตาผมยังดีอยู่นะครับเพราะว่าผมใส่แว่นอ่ะเฮียดู
อืม
จบละ ก็หมดเวรหมดกรรมกับเฮียตีไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะล้างกันละ
อันนี้ค่อยชั่วเลยไม่เจ็บ
ใช่ไหม
โดยเฉพาะข้างซ้ายม้วนเดียวจบ
อืม อ่า ก็ อย่างที่แฟนคลับถ้าตามงานของเฮียตีประจำก็จะรู้ว่าเฮียตีเนี่ยเป็นคนที่ประสาทหูไวมาก พอเริ่มแก่นี่ไวมากเลย <laughs> เมื่อก่อนน่ะเราแคะกันแบบไม่ต้องหวั่นเกรงเลยว่าเฮียตีจะเจ็บนะครับปัจจุบันไม่ได้แล้วนะครับ ต้องช้าและชัวร์ แต่บางจังหวะเท่านั้นนะครับที่ เคยมีอยู่สองครั้งที่มันพลาดอ่ะมันพลาดตรงที่ว่า เราใจร้อนแล้วคิดว่าดึงแล้วม้วนเดียวจะจบมันดันไม่จบแล้วขาดตอนเนี่ยอันนี้คือเรื่องใหญ่ ถึงแม้ว่าเครื่องมือจะดียังไงแต่ถ้าจังหวะมันพลาดมันก็พลาดนะครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่า คือพยายามและจำเป็นแล้วก็ต้องใช้ เพราะเครื่องมือบางตัวก็เหมาะกับแค่ขี้หูบางบางแบบ เหมาะกับบางคนแต่ไม่ไม่เหมาะกับใช้ทั่วไป เครื่องมือที่เป็นกรรไกรที่ผมว่าซื้อเอามาหนีบอะ ตกลงเนี่ยผมได้แต่ฝึกนะครับยังไม่ได้ลองใช้ แล้วก็จากที่จากการฝึกฝนของผมแล้ว ผมใช้หลอดกาแฟดำที่เป็นใหญ่ๆถ้าใครเคยกินอี ใครเห็นไหมไอ้หลอดกาแฟที่มันเป็นแท่งดำแล้วก็ หนามากอะ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่แบบหลอดที่กินไข่มุกชาไข่มุกนะ หลอดเล็กๆพอๆกับหูอะผมก็ลองใช้อันนั้นแล้วก็ลอง ลองคีบดูแล้วก็ลองใช้แสงดูผลปรากฏว่า จากการทดสอบทดลองปุ๊บเนี่ยมันมีหลายจังหวะครับที่ว่าเครื่องมือไปโดน มันไปโดนไอ้ตัว หลอดและหลอดขยับนั่นหมายความว่า ถ้าเป็นหูจริงๆของลูกค้าเนี่ยจบเฮเลยนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยถึงจะเป็นช่างตัดผมและใช้กรรไกรโดยการขยับนิ้วโป้งมาตลอดแต่ว่า กรรไกรเนี่ย มันอยู่ในแนวแนวเดียวกันแต่ว่าไอ้นี่มันเป็นเหมือนแนวยิงปืนและหักซึ่งมุมเนี้ย ผมต้องใช้เวลาฝึกอย่างน้อยอีกเป็นเดือนนะครับถึงจะเอามาใช้จริงๆได้นะ แล้วพอมาใช้จริงเสร็จผมก็ต้องไปดูด้วยว่าอ่ามันบังมุมกล้องไหมถ้าบังมุมกล้องผมก็ต้องหยุดใช้แต่ว่าไม่เป็นไรเสียตังค์ซื้อมาแล้วก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเอาเอามาเล่นแล้วกัน <laughs> เครื่องมือแพทย์เครื่องมือแพทย์ แหมแต่ถ้าได้ครีมอีแบบนี้นะ แล้วยาวกว่านี้อีกสัก สองนิ้วนี่นะ จบทุกปัญหาเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ทำออกมา ให้มันยาวกว่านี้อีกหน่อยหรือไม่ก็เอ๊ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมลองไปสั่งเขาดีกว่า ลองไปสั่งเขา ดูว่าจะได้รับผลตอบรับดีไหม วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ โอ้มันเหลือเหลือเหลือน้ำยาติดแก้วหูอยู่นิดนึงเดี๋ยวผมจะทำให้มันยาวแล้วปลายมันซอฟหน่อยแล้วก็ไปซับน้ำยาที่ขอบแก้วหูออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาถ่าย ภาพรวมๆของอ่าตัว ขี้หูให้ดูนะครับนะตอนนี้ถึงแก้วหูแล้ว ก็จะค่อยๆปั่นปั่นปั่น แฟนคลับที่รักทุกคนครับอย่าลืมช่วยเมมให้กำลังใจกันด้วยนะ ถามจริงๆใครเคยดูคลิป ที่ผมบอกว่า ลูกผมมีแขนซ้ายข้างเดียวตอนคลอดมั่ง ผมอยากรู้ว่าฮากันไหม และใครดูคลิปอากูมวยที่ผมบอกว่ายากที่สุดแล้วยัง ฮ่าผมอยากให้ไปนั่งดูกันนะแบบโคตรยากจริงๆเป็นชั่วโมงคนเดียวเนี่ย อ่า ก็ไม่น่ามีปัญหาครับเดี๋ยวเรามาดูขี้หูรวมกัน โย นี่ไงขี้หูรวมเป็นไงใหญ่ดีไหมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ